เอาละครับวันนี้มา ถ่ายทำนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับวันนี้พามาชมนะครับ ซากุระนะครับ เรียงเป็นแถวเลยนะฮะ ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะครับวันนี้ฝนตกนะฮะ ที่ถ่ายทำตอนนี้กำลังฝนตกอยู่เลยนะครับ ชมพูสวยเชียวครับผม อากาศก็ดีครับวันนี้ฝนตกพรำๆนะฮะไม่แรงมากนะครับผม ลัดเลาะไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกเขาก็เริ่มร่วงแล้วนะฮะ ตอนนี้ดอกเริ่มร่วงแล้วนะครับ หลังจากเกิดดอกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นใบแล้วนะฮะ จะเริ่มผลิใบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเวลาแค่สิบวันนะฮะประมาณสิบวันนะครับ ก็จะร่วงแล้วนะครับความสวยงามมีแค่นี้นะครับสิบวันเท่านั้นนะฮะ โอ้โห เสียดายมากๆเลยนะครับ นะครับ มีบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับ ฝนตกวันนี้ก็หมอกเต็มเลยนะ หมอกเยอะมากครับ นี่นะครับ <laughs> ถ่ายทำนอกสถานที่ นะครับผมฝนตกยังไงแล้วก็ถ่ายทำอยู่นะครับ ยังมีแรงนะครับยังมีแรงมีความมุ่งมั่นนะครับตั้งใจนะครับผม นะครับ ถ่ายรูปคู่กับเจ้าซากุระหน่อยสิ โอ้โหเป็นไงครับสวยงามไหมครับ ซากุระสวยๆแต่คนไม่ได้หล่อเลยนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ก็นี่นะครับ ยินดีมากๆครับ ที่เอาภาพบรรยากาศที่สวยนะครับภาพบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้ที่เราก็อยู่กับซากุระนะครับถึงฝนจะตกยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตกแค่นี้ไม่ไม่ทำให้ creator อย่างเรานะครับ เสียความมุ่งมั่นเลยครับผมนะครับก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับข้างหลังเป็นโรงงานนะครับผม นะครับ สวยมากเลยครับผม ด้านหลังผมไหม ยาวเลยนะครับ ตลอดทางเลยนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไปเก็บภาพสวยๆมาอีกนะครับ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะนะครับผม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับผม นะครับ ช่วยแวะมาทักทายกันด้วยนะครับแวะมาคอมเมนต์กันด้วยนะ นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับให้กับ creator หลายๆท่านนะครับผม นะครับเราแวะเวียนมาหากันนะครับมาคอมเมนต์กันนะครับ สร้างสัมพันธไมตรีนะครับทางออนไลน์นะครับผม ไปครับผม จบทริปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปลงรูปต่อนะครับผมต้องไปตัดต่ออีกนะครับผมนี่แหละฮะ ชีวิตของ creator ตัวน้อยๆนะครับผมฝากด้วยนะครับกฤษคารวะครับผม บ๊ายบายครับ